สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ใน WarZ Infestation The NewZ นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเมืองฟาร์มบอสนะครับ อ่า โหมด Arcade นะครับผม สำหรับแบบสายยิงบอสนะครับ ก็แนะนำให้เป็น map อ่า โคโลราโด วี สอง นะครับ อันนี้ก็เป็นห้อง อันนี้มันก็มีบอสนะ แต่เราไปพรีเมียมดีกว่านะครับ ใครมีพรีเมียมก็ไปพรีเมียม ใครมีห้องเช่า ห้องฟาร์มส่วนตัวอะไรก็ไปเซิร์ฟที่เรามีได้เลยนะครับ แต่ให้เป็นโคโล วี สอง นะครับ เมืองที่ผมแนะนำก็คือเมือง VARO นะครับ เมืองนี้จะมีบอสทั้งหมดสี่ตัวนะครับ คือเมืองเดียวมีสี่ตัวเลยนะครับ มันจะเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่ากรงนะครับ กรงนะครับ กรงละหนึ่งตัวนะครับ ก็คือแบบสายฟาร์มบอสหา snipe อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองไปฟาร์มกันดูนะครับ อันนี้ผมลงเซิร์ฟพรีเมียมนะ ก็อาจจะเจอคนนะครับ ต้องระวังนะครับผม เมือง VARO จะอยู่นี่นะครับ นี่นี่ล่างของแผนที่นะครับผม ไปป้ายรถเมล์ก่อนนะครับ ห้องฟาร์ม พี วี อี ก็มีฟรีนะครับ ก็ไปกันได้นะครับ แต่นี่ผมมาแบบพรีเมียมเลยไง แบบคนมันน้อยดีนะครับ มีคนเดียวเอง แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่เมืองไหน แต่ตอนนี้เขาตีมาก็เดี๋ยวผมลองรับตีดูก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ใช่อะไรไง คือผมก็กลัวเขาแบบเอาตัวมายิงไง เปลี่ยนตัวมายิง อ๋อ airport โอเคนี่นะครับ เมืองนี้บอสจะมีสี่ตัวนะครับ เขาอยู่ตรงไหน airport อันนี้ทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าฝั่งนู้นก็ได้นะครับ แต่ผมเข้าฝั่งนี้ บอสจะมีสี่ตัวนะครับ วิ่งเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นี่เจอละตัวแรก เฮ้ย ตัวนี้คุ้มเลยครับ เอส วี ดี สองกระบอก เห็นไหมปืนไอ้ที่มัน drop นี่เราก็ไปยิงบอสต่อได้ ถ้าเราแบบไม่มีกระสุน ผมจะไล่ไปฝั่งนี้นะ ตัวนี้ได้อะไร ตัวนี้เกลือครับ ตัวต่อไปครับผม เราจะวิ่งเป็นอ่านี่นะครับ วงกลมเลยครับ สี่เหลี่ยมนะครับ บอสมันจะอยู่แบบสี่มุมนะ เห็นไหมครับ นี่นี่ ตัวนี้ได้ snipe นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราได้ snipe นี่คือเราคุ้มแล้ว นี่ครับ ตัวที่สี่นี่นะครับผม เมืองฟาร์มบอสที่ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ชอบฟาร์มบอสนะครับ เมือง VARO นะครับผม เมืองนี้นะครับ แต่ก็ถ้าไม่ฟาร์ม พี วี อี ก็ระวังด้วยนะครับ เผื่อแบบมีคนมาดักนะ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับผม ฝากเมือง VARO ไว้ด้วยนะครับ เมืองฟาร์มบอสนะครับผม